ในชุมชนแออัดเก่า
ตรงนี้เรียกว่าอะไรนะอาจารย์พระอาจารย์คะ
ไหน
กรุงราชคฤห์
ตรงนี้เรียกว่าอะไรนะ
ใช่ใช่ราชคฤห์ที่เราผ่านมาเหรอ มันทนมาเส้นทางรูปมา
ราชคฤห์เก่า
เมืองราชคฤห์เมืองเก่าใช่
มันราชคฤห์เมืองเก่าทุกคนดูนะจ๊ะ
ใช่
อือฮึ
คนพลุกพล่านเนาะ
นี่มีขนมด้วยขนม
นี่ขนมอันนั้นน่ะหวานหวานหวานมากเนี่ยขนมมันน่ะที่เหมือนเอาแป้งมาทำ
อ๋อ
กดกดเหมือนกดกันยุงอ่ะ
อืม อืม
ที่เขาที่เขากินกันอยู่เหรอ
อันอันที่เป็นสามเหลี่ยมอันนั้นน่ะเขาเรียกซามโมซ่า
อ๋อ
ข้างในเป็นไส้มัน
อ๋อ
ว่าชื่อ
ฝรั่งอ่ะ
ชื่อ
อ๋อซาม
เอามัน
ซะแบบ
โมซ่า
มันฝรั่ง
ว่า
ก็เหมือนบ้านเรานะ
มานึ่งแล้วบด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 ใส่เครื่องแล้วก็มัน
ชื่อซะแบบว่าอันนั้นใช่เนาะซาโมซ่า
ซามโมซ่าอ๋อนี่ไงชาแล้วก็ทุบแก้วไงที่มันที่ที่เราเห็นในย TikTok ไง
ค่ะ
ทุกคนเราลงรถไม่ได้นะเราเราระแวงเราเลยต้องถ่ายบนบนรถนี่แหละทุกคนเอ้ย
อืม ถนนเขาไม่น่าให้เข้าไปซื้อโอ้โหมีร้านอาหารนะ
หรือว่าเขาจัดดีแล้วเนี่ยดีของเขาแล้วเนี่ย
อืมใช่ใช่
โอ้โหดีนะร้านอาหารนะ
เออเนี่ยร้านมอไซค์ปะยา
สวัสดีทุกคนทริปอินเดียระหว่างทางที่เราจะไปถ้ำของพระเจ้าพิมพิสารถ่ายวิดีโอจากบนรถเพราะเราไม่ประสงค์ที่จะลงรถนะเราก็ยังเห็นขนมคชาเราเห็นหลายที่มากเป็นขนมประจำของอินเดียก็จะเป็นแป้งทอดกรอบๆซึ่งจะมีให้เลือกสองรสรสหวานกับรสเค็มแต่ไม่ได้ซื้อกินหรอกนะจ๊ะไม่ได้ลงจ้ะระหว่างนั้นนะเราก็รู้สึกคือฮานะเพราะว่าพระอาจารย์บอกว่าก็อาจจะน่าคล้ายๆกับซามโมซ่าบ้านเราก็โอเคอ่ะก็เก็บเอาไว้เป็นที่ระทึกไว้เหมือนกันทีนี้พอเราไปถึง ถ้ำของพระเจ้าพิมพิสารแล้วเนี่ย เราก็ต้องรีบเดินนิดนึงนะเพราะว่าใกล้ค่ำแล้วถ้ำของพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยก็คือถ้ำโสนพันตาโสนพันธาซึ่งเป็นถ้ำที่ใช้หินก้อนก้อนใหญ่หนึ่งก้อนเป็นถ้ำที่มีชั้นบนแล้วก็ชั้นล่างชั้นบนก็จะเป็นถ้ำโล่งๆเลยแต่ก็จะมืดๆหน่อยมีประตูเข้ามีหน้าต่างข้างในก็เป็นสถานที่ที่พระอาจารย์ก็พาสักการะเนาะเราก็ดูรอบๆก็จะมีการ แกะสลักเขาเรียกว่าลายแทงอะนะ
ทางทางเก็บสมบัติของพระเจ้าพิมพิสาร
ทางเก็บสมบัติของพระเจ้าพิมพิสาร
ใช่
ใช่ค่ะลูกที่ว่า การที่จะน้ำซุปกันที่ว่า
ห้องเก็บสมบัติของพระเจ้าพิมพิสารอีกหนึ่งห้องนะ
นี่มามามาดูเนี่ยมาดูมาดูรอยที่เขา
ห้องนี้สว่างมาก
แกะนี่เขาแกะสลักพุทธรูปไว้พวกพวกที่ทำลายไหมเขาจะตีจมูกตีหน้าทุบหน้าเห็นไหมเพราะว่าเขา
โอ้ อืมอืม
อืม
เชื่อว่าความพลังศักดิ์สิทธิ์ออก จากพลังออกมาจากจมูกเนี่ยเขาจะทุบหน้าเห็นไหม
ค่ะ
เขาจะทุบหน้าทุบจมูกก่อนเวลาทำลายเวลาเขานั่น
อืม ค่ะ
เขาเก็บสมบัติพระเจ้าพิมพิสาร
อาจจะเป็นเพราะว่าอย่างพระพุทธเจ้าค่ะ
สมัยก่อนตัดหินตัดอะไร
นั่นดิหินเนี่ยแก่งมาก
เนี่ยถึงได้บอกว่า ตัดเพื่อเป็นห้องเก็บของ
ของ
ยังไม่มีใครได้รู้หรอกว่าลายแทงแกะลายแทงออกไปแล้วเนี่ยจะได้ไปที่เก็บสมบัติอยู่ตรงไหนจนณตอนนี้ก็ยังไม่เจอพอเราลงไปข้างล่างก็เห็นแกะสลักเหมือนกันทั้งซ้ายทั้งขวาเป็นแกะสลักเกี่ยวกับพุทธเจ้าแล้วก็พระศาสนาอะไรเกี่ยวกับตรงนี้เขาก็เรียกว่าลายแทงเหมือนกันอ่ะเราก็สักการะมันก็ทำให้มองเห็นว่าสมัยก่อนฮะสมัยพุทธกาลน่ะถ้ามีถ้ำสมบัติของพระเจ้าพิมพิสารน่ะแสดงว่าสมัยก่อนน่ะ เมืองเนี้ยมั่งคั่งร่ำรวยมากเลยนะมีบุญได้ไปสักการะถึงที่เราก็จะต้องคิดว่าเรากลับมาเราจะได้มั่งคั่งร่ำรวยที่เราไปได้เหยียบสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มาแล้ว เอาบุญมาฝากนะจ๊ะ ไม่ได้กินนะขนมคชาถ่ายมาให้ดูเฉยหลายวิดีโอแล้วเจอขนมคชาเนี่ยโอเคอย่าลืมกด subscribe เพราะจะไปต่อนะยังไม่จบไปแล้ว